ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดศูนย์บริหารจัดการอุทกภัยลุ่มน้ำชีมูลส่วนหน้า จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำ M7 บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย และสั่งการให้กรมชลประทานเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด แล้วเดินทางไปติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพ การเก็บกักน้ำอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำได้รวม 23 ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมทั้งมอบพันธุ์ปลาตะเพียน 100,000 ตัวให้กับผู้นำชุมชน และตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมกันนี้ยังได้เดินทางต่อไปติดตามความคืบหน้า โครงการบรรเทาอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งภายหลังหากโครงการแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาและลดผลกระทบจากปัญหาอุทกภัย และภัยแล้งได้ในระยะยาวค่ะ